ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อคุณฮีโร่บายหิวอีกแล้ว ก็เลยมี challenge ทำอาหาร ไปดูกันเลยว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เอาละเนี่ยทุกคน วันนี้เราจะมี challenge ทำอาหาร อ้าวทำอาหารอีกแล้วเหรอครับ คุณครูหิวบ่อยนะครับ เอาล่ะ อย่าบ่นมาก นี่คือเตาของพวกนาย นี่ ซอมบี้ตื่นได้แล้ว ซอมบี้ เอาแล้วนะ เริ่มแล้วนะ
ปลาการ์ตูนนายเสร็จฉันแน่ วันนี้ฉันขอเอานายมาทำอาหารหน่อยนะ
อ่าทำอาหารอีกแล้วเหรอ ได้สิ วันนี้จะทำให้อร่อยเลย นี่ซอมบี้ตื่นได้แล้วทุกคนเริ่มทำกันแล้วนะ ฮะ อ๋อ โอเค โอเค ฉันก็เริ่มทำอยู่นี่นา เอาล่ะ เร่งมือกันหน่อย เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
โอ้คุณครูครับอย่าเร่งสิ
นั่นสิครับ ผมกำลังตั้งใจทำอยู่นะ ห้ามเร่งนะ เดี๋ยวไม่อร่อย ฉันขอโทษนะเจ้าวัวที่ต้องจับแกมาทำอาหารน่ะ มันจำเป็นจริงๆ เพราะแกเป็นอาหารของพวกเรา ขอโทษนะ ยกโทษให้ด้วยล่ะ เอาล่ะ เตือนครั้งที่สอง หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะ เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะนักเรียน เอาล่ะ ใครทำเสร็จแล้ว เอาอาหารออกมาได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะเดินไปชิมทีละโต๊ะนะ
ว้าว น่ากินชะมัดเลยอะ
ฮะ เออ ของผมเป็น snack อะครับ ของฉันเป็นไก่ย่างวิเชียรส่งตรงมาจากเพชรบูรณ์เลยนะ มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยไก่แกน่ะ
ส่วนของฉันมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว มันคือคิมบับ อืม แสนอร่อย ฉันยังอยากกินเองเลยอะน้ำลายใหญ่
อืม พอดีผมง่วงนอนนะครับ ก็เลยทำได้แค่ขนมปังปิ้งสอดไส้ช็อกโกแลต แต่ก็อร่อยไม่เบานะครับคุณครู ส่วนของผมนั่นก็คือสปาเกต
ตี้ซอสมะเขือเทศครับ
เมนูของผมวันนี้ก็คือแฮมเบอร์เกอร์เนื้อวัวแสนอร่อยครับ แต่ผมก็แอบเศร้านิดๆเพราะผมสงสารมันครับ เอาล่ะ อย่ามัวแต่เศร้าเลยเจ้าแกรดทุกคนพร้อมไหม พร้อมนะครับ มาได้เลยครับ เดี๋ยวคุณครูจะไปชิมแล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
ผมก็พร้อมแล้วครับ ผมก็พร้อมแล้วครับ เอาล่ะ เริ่มโต๊ะแรกที่สเกเลตันละกัน มันคืออะไรสเกเลตัน
อ๋อ มันคือ fish and chips แสนอร่อยครับ
ฮะ fish and chips เหรอ
โอ้ดูคุณครูหิวเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม อร่อยจริงๆด้วย ดีมาก สเกเลตัน เอา B ลบไปนะ
โอ้ทำไมได้บีลบเองอะครับ
เอาล่ะ ของเธอทำอะไรล่ะคิปเปอร์
มันคือพิซซ่าครับผม
ว้าว สุดยอดไปเลย เอา A ไปเลยคิปเปอร์ นี่เอนเดอร์แมน นายทำอะไรล่ะเนี่ย
อ๋อ มันคืออาหารเช้าครับ มันคือซีเรียลครับคุณครูรู้จักไหม
ฮะ อะไรนะ อาหารเช้าเนี่ยนะ ไม่ create สร้างสรรค์เลยนะเจ้าเอนเดอร์แมน
แต่คุณครูก็กินหมดนี่ครับ อร่อยใช่ไหมครับ
อืม มันก็เหมือนจะอร่อยอะ เอา C ลบไปแล้วกัน
ขอบคุณครับ
หืม ทำตั้งนานทำได้แค่ไก่ย่างเนี่ยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวครูขอชิมหน่อยแล้วกันว่ามันรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย ถ้านายมีน้ำจิ้มอีกนิดนะ น่าจะดีกว่านี้ เอา F ไปแล้วกัน ครั้งนี้อะ ครั้งหน้าพัฒนาให้ดีกว่านี้แล้วกันนะ
ครับผม
อ้าว แล้วนี่ทำอะไรอ่ะวิกเตอร์
อ๋อ มันคือคิมบับครับ
หืม คิมบับเหรอ รสชาติดีเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ ครับผมรสชาติดี
เฮ้ย แต่ครูรู้สึกว่ามันเผ็ดร้อน โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ผมแอบใส่พริกที่เผ็ดในโลกไปนะครับ ขอโทษนะครับคุณครู
ทำอะไรเหรอซอมบี้
มันคือ peanut butter jelly sandwich ครับ
อืม ของชอบฉันเลยนะ โอ้คุณครูกินหมดเลยเหรอ ฉันว่า peanut butter มันน้อยไปหน่อยนะซอมบี้
อ๋อ พอดีผมมีงบมาเท่านี้ครับ
ฮะ ได้สิอะครับ ขอบคุณนะครับคุณครู เอาล่ะ แล้วนายทำอะไรอะนะ
มันคือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศครับ
อืม ว้าว รสชาติดีทีเดียว ครูให้ B แล้วกัน
ขอบคุณนะครับคุณครู
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ยเจ้าแกน
อ๋อ มันคือเมนูแฮมเบอร์เกอร์เนื้อวัวชีสเยิ้มๆครับคุณครู
อืม
อร่อยไหมครับ
ว้าว สุดยอดไปเลย ฉัน love เมนูนี้มากๆเลย เอา A บวกไปเลยนะ
ขอบคุณครับคุณครู
เอาล่ะ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็จบแล้ว เดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปกันเลย ว้าว ซอมบี้ นายดูแข็งแรงดีนะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว ก็ฉันชอบออกกำลังกายนี่นา
ว้าว สุดยอดไปเลยซอมบี้ แบบนี้สาวกรี๊ดแย่เลย ก็แน่นอนอยู่แล้ว เอาล่ะ นักเรียนทุกคนอยู่ในความสงบนั่งที่เรียบร้อย วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนมีภารกิจทำของหวาน
ฮะ ทำขนมหวานล่ะครับ โอ้ย ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ดีแหละ หรือเปล่านะ
เอาล่ะ นี่คือเตาของพวกเธอ อยากให้พวกเธอรังสรรค์ขนมหวานออกมาให้น่ากินมากที่สุด
ได้เลยครับผม
เอาล่ะ เริ่มได้ ระหว่างนี้เราจะให้ทุกคนได้ดูวิธีทำขนมหวานของแต่ละคนกันเลย
ใช่ ของฉันน่ากินสุดแล้ว แต่ว่าฉันคิดว่าของฉันน่ากินที่สุดมากกว่าเลยนะ
เอาล่ะ ไม่ต้องเถียงกัน เรามาดูตอนที่ทำเสร็จกันดีกว่า ตอนนี้ปล่อยให้เราไหมครับ ตั้งใจทำขนมหวานกันไปก่อนดีกว่านะทุกคน เอ๊ะ นี่มันก็หนึ่งชั่วโมงไปแล้วนะ เสร็จกันหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วครับคุณครู ใกล้แล้วครับ เออ ครูหิวจะแย่อยู่แล้วนะ นี่ใกล้เสร็จหรือยัง จะหมดเวลาแล้ว
ใกล้แล้วครับ ใจเย็นสิครับคุณครู ขนมหวานมันใช้เวลาอบนานนะครับ
นี่ครับของผม
นี่ครับเมนูขนมหวานของผมมันคือโยเกิร์ตผลไม้ ส่วนของผมมันก็คือคุกกี้ น่ารักไหมครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว ผมก็เลยฝึกทำแบบนี้แล้วกันละครับ
อืม ส่วนของผมก็อาจจะเป็นอะไรนะ มารุ้นกัน ขนมเค้กช็อกโกแลตครับ ส่วนของผมนั้น มันคือ เค้กวานิลาครับ เป็นไงครับ น่ากินใช่ไหม ส่วนของผม อืม มีวี่แววว่าจะเป็นไอศครีมวานิลาราดช็อกโกแลตครับ
ส่วนของผมนั้นก็คือมันอาจจะเป็นเออเออเอ๊ะ นี่ครับ มันคือคัพเค้กครับ น่ากินใช่ไหมครับคุณครู เหมือนที่ในรูปที่คุณครูให้ดูบนกระดานเลย ส่วนของผมนะครับ ก็คือ นี่ครับ เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม
โอ้ น่ากินมากเลย เดี๋ยวต้องลองชิมหน่อยละ พร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ ผมก็พร้อมครับ
ผมก็พร้อมครับ อืม งั้นเดี๋ยวฉันขอชิมจากเจ้าสลามไปก่อนแล้วกัน นี่มันคืออะไรสลาม
ผมทำแพนเค้กครับคุณครู ลองดูสิครับ
อืม เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
โอ้ย คุณครูครับ กินดีๆก็ได้ครับ
โอ้ ก็ไม่ได้แย่นะ ดีมากๆเลย เก่งมากสลาม เอาบีไป
ขอบคุณครับผม
นี่มันคืออะไรล่ะเจ้าแก๊ส
อ๋อ อันนี้คือโยเกิร์ตสลัดผลไม้ครับ
อ๋อ ดูรักสุขภาพดีนะ
ไม่อ้วนครับคุณครู ลองทานดูสิแต่ตัวแกน่ะเจ้าแก๊สอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยนะ
ครับ อ๋อ ครูมีวิธีแบบนี้ต้องเจาะ
ฮะ คุณครูจับผมทำไมอ่ะ ผมละลายแล้วครับ เออ แค่นี้แกก็ละลายแล้วเหรอเจ้าแก๊ส <laughs> ตลกชะมัดเลยอะ
อืม รสชาติก็พอใช้ได้อยู่นะ ครูให้ บี ลบละกัน เอาล่ะ ของเธอแล้ววิกเตอร์ นี่มันคืออะไรน่ะ
อ่า มันคือเจ้าสโนว์บราวนี่ ผมตั้งชื่อเองครับ
หืม อะไรล่ะ ขอชิมหน่อยละกัน อืม ก็พอใช้ได้อยู่นะ ให้ซีแล้วกัน พอดีว่าครูไม่ค่อยชอบแบบนี้น่ะ
อ่ะ โอ้ย ผมตั้งใจทำตั้งหลายชั่วโมง
เอาล่ะ ของนายแต่ซอมบี้มันคืออะไร
มันคือช็อกโกแลตเค้กครับคุณครู
หืม ช็อกโกแลตเค้กเหรอ อืม รสชาติดีเหมือนกันนะ ว้าว ฟินมากๆเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เอา A บวกไปเลย ขอบคุณครับคุณครู ไหนดูสิ เจ้าพิกแมน คืออะไรล่ะเนี่ย
อ๋อ มันคือเค้กแต่งงานครับคุณครู ครูคงนึกภาพไม่ออกสินะ อืม เดี๋ยวผมจะไปแปลงร่างมาให้ดู นี่ไงครับ ผมเป็นเจ้าสาวในวันนี้ เป็นไงครับ สวยไหม
เออ ครูจะอ้วก ขอชิมหน่อยแล้วกัน อืมครูว่ามันเลี่ยนไปนะ เอาซีลบไปแล้วกันนะพิกแมน เอาล่ะ คนถัดไปเจ้าคิปเปอร์ทำอะไรล่ะเนี่ย
อ๋อ ของผมมันคือช็อกโกแลตซันเดย์ครับ
ลองชิมดูสิครับ อืม รสชาติดีเหมือนกันนะ
แต่ว่ามันเย็นขึ้นสมองไปเลยนะโอ้ยเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอา A ลบไปแล้วกัน เย่อย่างนั้นก็ได้ A
ของนายล่ะคืออะไร มันคือ
คัพเค้กครับคุณครู
อ๋อ คัพเค้กเหรอ อืม ทำไมมันกินไม่ค่อยได้เลยล่ะ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับ มันคงแข็งหรือเปล่า
ของนายล่ะ
อ๋อ ของผมคือช็อกโกแลตบราวนี่ครับ ผมชอบบราวนี่อ่ะ คุณครูชอบหรือเปล่า
อ๋อ
กินแบบไม่พูดไม่จาเลยนะครับคุณครู เป็นไงครับ
เอ่อ รสชาติก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าแบบรู้สึกหนืดๆคอนิดนึงนะ <coughs> โอ้ยไม่ไหวเลย มันคือถั่วใช่ไหมในบราวนี่
ใช่แล้วครับ อย่าบอกนะว่าคุณครูแพ้ถั่ว เฮ้ย ทุกคน เรียกรถโรงพยาบาลด่วน คุณครูแพ้ถั่วอย่างหนักเลย โอ้ยังมีหน้ามาให้ผมเอฟอีกเหรอ
เอาล่ะ วันนี้คลิปก็จบลงแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนชมคลิปถัดไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ในเสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
วันนี้เราขอเสนอตอน คาบเรียนทำอาหาร ไปดูกันเลย จะสนุกขนาดไหน จะกินได้ไหมเนี่ย เค้กแครอทของฉัน เออ อร่อยชะมัดเลย เอาล่ะนะทุกคน อยู่ในความสงบ วันนี้พวกเราจะมาเรียนทำอาหาร เย่ทำอาหาร หิวอยู่พอดีเลย นั่นสิครับ ผมหิวมากเลยตอนนี้ตาลายไปหมดแล้ว เอาล่ะ ไปกันเลย เอาล่ะ นี่คือโต๊ะทำอาหารของพวกเธอ เริ่มทำได้เลย ครับผม
ดูแล้วเหมือนเจ้าซอมบี้จะทำขนมปังหรือว่าอะไรแน่ๆเลยอะลักษณะคล้ายๆเค้กหรือเปล่านะ นี่นายไม่ต้องมาซุบซิบฉันนะ ฉันได้ยินแหละ ว้าว ออก เอ้ย กลายเป็นก้อนอึไปได้ยังไง ไหนของคิปเปอร์ล่ะ ของผมต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับ มีผลไม้เป็นส่วนประกอบครับคุณครู เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปอบก่อนนะครับ นี่ครับ กลายเป็นสมูทตี้ ส่วนของผมแล้วครับ มีเนื้อ มีมันฝรั่ง แล้วก็มีแตงโม เดี๋ยวเอาเข้าไปทีละอย่างแล้วกันครับ อบเนื้อก่อนแล้วกันครับ นี่ครับ เนื้อของผม แล้วก็เอาทุกอย่างมารวมกันเลยครับ มันก็จะกลายเป็นแซนด์วิชครับ ส่วนของผมล่ะครับ ผมก็จะมีอุปกรณ์พิเศษขึ้นมาหนึ่งอย่าง ใส่ปลาลงไป ใส่อุปกรณ์ส่วนผสมไป เอาไปต้มรวมกันนะครับ แล้วก็เอาไปใส่เตาเลยครับ นี่ครับ ของผมคือต้มยำ น่ากินชะมัดเลย
ผมสเกเลตันคิดออกแล้วว่าจะทำอะไร ผมจะทำพิซซ่า นี่ครับ อย่างแรกเลยเราต้องทำแป้งก่อนแล้วก็เติมเออเครื่องลงไปแบบนี้เลยครับ น่ากินใช่ไหม แต่ว่ายังกินไม่ได้ครับ ต้องเอาไปอบก่อน หอมจะมัดเลยอ่ะ หิวแล้ว น่ากินใช่ไหมทุกคน มากินพร้อมกันเลย
อ้าวคนถัดไปวิเทอร์
นี่ครับ ผมทำขนมเค้กสองชั้นไปเลยครับ
ว้าวนายทำได้ยังไงเนี่ย โคตรเก่งเลย ทำแป๊บเดียวเองอ่ะ ก็ฉันมันสุดยอดอยู่แล้วนี่นา ส่วนของผมล่ะครับ โอ้ย ทำอะไรดีอ่ะ เอาแบบนี้แล้วกันครับ นี่ครับ มันคือเยลลี่ เออผมเหรอครับ ผมทำอะไรดีอะ อ๋อ นี่ครับ แครอท ใส่ลงไป แล้วก็ออกมาเป็นเค้กแครอทที่ผมกินเมื่อเช้าไงครับ อืม ดูท่าแล้วเหมือนทุกคนจะทำครบแล้วนะ งั้นก็ เดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วกัน โอ้ อาหารเยอะมากเลย เอาล่ะทุกคน คลิปทำอาหารวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนละกันนะ แต่ว่าเรายังมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ดูกันไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอน กินไปวิ่งไป ไปดูกันเลยจะสนุกขนาดไหน ว่าแต่เจ้าซอมบี้เป็นอะไรเนี่ย ไอ้ทำไมนายทำกับฉันแบบนี้ฮะเจ้านกเขียว เฮ้ยนั่นมัน เค เอฟ ซี นี่ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยไปกิน เค เอฟ ซี กันดีกว่าหยุดนะครับผู้ฮีโร่บายผมขอกินก่อนยำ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 ไปเจอกันที่สนามวิ่งแล้วกันกูอยากผอมแล้วอึดอัดจะแย่แล้วเนี่ย
มาแล้วครับอ้าคุณครูก็อ่ะเอ้ยคุณครูไม่ดูผมเลยอะใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันหายใจไม่ออก
ฮะช่วยเหรอแต่ฉันจัดการให้เองมันต้องวิธีนี้
เย้ฉันหลุดพ้นแล้วเอ้ยอีกนิดเดียวจะจะตกแล้วนะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวคุณครูขอนอนก่อนละกันพวกเธออยากวิ่งก็วิ่งกันไปก่อนเลยคุณครูครับแล้วใครจะเป็นคนต่อไปก็จัดการกันเอาเองไหมล่ะจะมาถามทำไมขอกินก่อนนะ
งาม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 อร่อยชะมัดเลยคุณครูครับ
นี่เอนเดอร์แมนแอสไนวิ่งไปคนเดียวเลยไป
โอ้ยเฟรนช์ฟรายมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ฉันขอลดความอ้วนโดยการกินผลไม้แอปเปิ้ลเขียวแล้วกัน
ตัวเล็กลงขนาดนี้เหรอนี่ฉันจิ๋วไปหรือเปล่าแต่ก็ฮะเหลือแต่หัวเลยเหรอเอากลับไปกินเฟรนช์ฟรายก่อนละกันเพื่อเพิ่มพลังอ้ายเดี๋ยวหัวฉันใหญ่เกินไปแล้วไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยบุยโรบายช่วยด้วยครับอ้าว
โหดวงอาทิตย์ระเบิดปะเนี่ยผมขอใส่แว่นก่อนละกันกลัวตาบอดนะครับ
สลามกูว่านายต้องเป็นคนถัดไปแล้วนะ
โอ้ยผมไม่อยากไปอะครับ
แต่ทำไมนายทำพฤติกรรมแบบนี้ล่ะมันนิสัยไม่ดีนะรู้ไหมเนี่ยอือเดี๋ยวจะโดนทำโทษนะสลาม
ทำไมฉันรู้สึกได้ยินเสียงน้ำแปลกๆเอ้ยมันกำลังมาหาฉันแล้วเหรอตัวฉันไม่เหลือแล้วเหลือแต่หัวทุกคนไม่เป็นไรฉันสู้ตายฉันข้ามไปฝั่งแล้วให้ได้เพื่อไปกินของอร่อยน้ำลายไหลเลย
อะไรกันเนี่ยหัวฉันจะปวดโอ้ยกุมขมับแป๊บ
คุณครูครับผมหิวผมขอกินได้ไหมครับคุณครูครับ
ฮะน้ำฉันเนี่ยนะไม่ได้นะนี่เป็นของฉัน
ถึงตาผมแล้วที่นะครับผมจะทำให้ทุกคนเห็นว่าการที่ผมกินทั้งสองทางนี้มันจะสร้างกล้ามเนื้อของผมได้เยอะขนาดนี้เหมือนตะล็อกเลยครับดึงมันเข้ามานี่ครับแล้วผมก็กำลังจะวิ่งขึ้นไปเพื่อชัยชนะที่ได้กินชุดเบอร์เกอร์ <laughs> เย้ฉันขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วที่ทุกคนไม่สามารถขึ้นมาได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันเนี่ยทำไมฉันรู้สึกแปลกๆฮะเกิดอะไรอ่ะโอ๊ยไม่น่าไปกินเลยอ่ะ
อ้าวนายซอมบี้ ถึงตานายแล้วนะ
ครับผมแต่ผมเดินไม่ไหวเลยอะครับดูดิครับคุณครูมันไปไม่ได้อะมันติดก้นนะ แต่ผมอยากกินเฟรนช์ฟรายมากๆเลยนะครับมันน่ากินสุดๆไปเลยอะ
เอานี่ไปเป็นรางวัลของนาย ฮะทำไมนั่นเทวดาอ้วนขนาดนั้นเอา
แต่ผมก็กินหมดแล้วครับ
ระหว่างที่คุณฮีโร่บายนอนอย่างสบายใจก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นฮะมาจากไหนแล้วเนี่ยซอมบี้ไม่นะอย่าชนฉันเบรกก่อน
โอ้ยอ่ะ
เออเกือบเบรกไม่อยู่นะคะคุณครู อ้าวนั่น creeper นี่ นี่ creeper ครับผมเอาวิ่งมาเลย creeper
ครับผมจะพยายามครับกระดึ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 บเอาไหนดีแล้วเนี่ย
อยากกินเฟรนช์ฟรายเอาเฟรนช์ฟรายแล้วกันฮะหน้าผมใหญ่ขึ้นครับคุณครูหนุ่มหนักหน้าทำไงดีครับเอาแอปเปิลกินไปหน่อยแล้วกันฮะอะไรเนี่ยทำไมมันไม่สมดุลขนาดนี้ล่ะครับคุณครูผมจะไปทางไหนได้แล้วครับไม่น่าลงมาเลยโอ้เอ้ยตัวฉันจิ๋วเกินไปแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรฉันขอกินเพิ่มอะไรเนี่ยตัวฉันหดไปเลยเหรองั้นเฟรนช์ฟรายหน่อยแล้วกันเพื่อเพิ่มพลังของตัวฉันจะได้สูงสูงเอ้ยฉันยังกระโดดไม่ถึงอ่ะใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันกระโดดไม่ถึงฉันต้องการเฟรนช์ฟรายหนึ่งอันฉันต้องเดินไปแบบนี้จริงๆเหรอเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะขอบคุณนะพี่นกพาฉันไปไหนแล้วเนี่ย ไปแล้ว เอาล่ะทุกคนวันนี้เราขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนก็กินอะไรก็ดูดีๆนะอย่ากินให้อ้วนจน ขนาดนี้ล่ะไปละบ๊ายบาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า เราหายไปนานเลยคิดถึงกันไหมวันนี้ขอเสนอตอนวิ่งอีกแล้วไปดูกันเลยว่าเราจะวิ่งทำอะไรกันอ๋อรู้แล้วเราก็จะวิ่งไปหาสาวพยาบาลเซ็กซี่ไงครับเอาล่ะอย่าให้มันมากนะพิกแมนมันจะเกินไปแล้วนะแกเนี่ยนะครับ
ต้องให้บาดเจ็บขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิเพื่อจะวิ่งไปรักษาไงซอมบี้
แกนี่มันโง่จริงๆเลยจะไปคนแรกครับ
ก็นายไงพิกแมนไปเลย
โอ้ยตลกชะมัดเลยฉันต้องมาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยเอาอันนี้แล้วกันเพื่อที่จะได้วิ่งได้ อุ้ยวิ่งฉลุยเลย ว่าแต่ ฉันต้องเลือกอะไรล่ะเนี่ย มันช่างดูแปลกๆอุ้ยน้องสาวทำไมสวยอย่างนี้ล่ะครับผมอุ้ยจุ๊บมาแบบนี้พี่ใจละลายหมดเลยเนาะ ไม่สิ พี่ตื่นได้แล้วต้องวิ่งไปต่อแล้วรู้ไหมเนี่ยว่านี่มันไม่ใช่ช้างอะอะไรกันครับทุกคนดูสิพิกแมนมันหลงสาวจนหัวปักหัวปังหัวปักหัวปังหัวปักหัวปั๊มเลยอะเลือกอะไรดีนะเอาอันนี้แล้วกัน สวัสดีน้องพยาบาลคนสวยช่วยรักษาพี่หน่อยสิ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะฉีดยาให้ โอ๊ยทำไมมันเจ็บแบบนี้ล่ะ
เอ้ยแต่ก็หายแล้วอะขอบคุณมากเลยนะน้องสาว
Hmm.
ฉันขอวิ่งข้างล่างแล้วกันเอาอันนี้แล้วกันว้าวฉันกำยำมีกล้ามเป็นมัดเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยได้มาต่อยกันไหมอะ
พิกแมนนะพิกแมนเกือบไปถึงเส้นชัยแล้วไหมล่ะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย เอาล่ะคนถัดไป Wither Skeleton
ครับผมเอ้ยไม่ใช่ Wither ครับผมคือสไปดี้
เออ Spider เออ Enderman ครับโอ้ยโหเอ้ยฉันอยากจะลองเสี่ยงกับ คำว่าเลวจังเลยมันจะตื่นเต้นขนาดไหนลองเลยแล้วกัน
เอาขาเข้าไปก่อนข้างๆ เออใจสั่นเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยตัวอย่างกับยักษ์เลยอะไม่น่าเข้ามาเลยแต่นายลงเข้ามาก็แล้วนายต้องเจอแบบนี้
อ้ายหายใจไม่ออกเดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย ชมน้ำหน้าอยากลองดีนี้นะแต่ Wither
โอ้ยกระดูกฉันหักหมดแล้วเนี่ย
สมน้ำหน้า หน้าอยากลองดีดีนักนี่
ทำไมซอมบี้
พร้อมก็ได้ครับ
ไปเลย let's go เฮ้ยมาทางนี้ไหมล่ะสนุกนะ <gasps> ไม่ไปครับผมไม่อยากไปทางนั้นอ่ะ
ที เอ็น ที เหรอ โอ้ โอ้ อ่าหมดไส้หมดพุงเลยทุกคน
ฉันต้องเอากล่องพยาบาลอันนั้นสินะ โอ้ยทำไมรถมันแว้นขนาดนี้ล่ะหยิบไม่ได้สักทีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ไม่นะมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยเจ้ากล่องพยาบาล ฉันขอละขอได้ไหม
โอ้ยนายจะซิ่งไปไหนเนี่ยฮะซอมบี้ไม่ได้สักทีเสียเวลาชะมัดเลย
ก็พยายามอยู่เนี่ยก็มันไม่ได้เนี่ยอ้อ
อ้ออ้ออ้อ อา พี
ถัดไป skeleton พร้อมไหม
อ่ะก็ต้องพร้อมแล้วล่ะครับถึงตามผมแล้วนี่ ผมจะไปอย่างระมัดระวังที่สุดเลย เฮ้ยเหมือนวิญญาณจะออกจากร่างยังไงก็ไม่รู้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันหรือเปล่า โอ้ยฉันไปกินยาพิษเหรอโอ้ยฉันเข้าใจผิดวิญญาณฉันออกจากร่างแล้ว ฮะนั่นมันสวงสวรรค์นี่นา ว้าวฉันได้ลอยขึ้นสวรรค์อย่างสบายใจ ฉันกำลังขึ้นสวรรค์แล้ว
กลับมานี่เลย skeleton ใครบอกให้นายไปสวรรค์ไปนรกกับฉันดีกว่า
งั้นฉันกลับและภารกิจเรียบร้อย
คนถัดไป Wither
ครับผม ผมกำลังจะไปแล้วนะครับ แวบมาอย่างรวดเร็ว มันต้องแบบนี้ เอามารวมกันให้หมดเลย ฉันมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว มันต้องแบบนี้สิ มันถึงจะเป็น Wither
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เราจะพยายามอัปเดตคลิปทุกวันนะ อย่าลืมกันล่ะ บ๊ายบาย